อย่านะ อย่ามาถูกตัวข้า อย่ามาใกล้ข้า ข้าเป็นหญิงแพทย์สยา ร่านสวาด มากชู้หลายผัว เป็นนางกาลี ปล่อยข้าไปตามยถากรรมเถอะ ให้ข้าตายไป
กากี ฟังพี่ก่อน บัดนี้วิบากกรรมทั้งหลาย ได้ผ่านพ้นเจ้าไปแล้ว องค์บรมพรหมทัตก็เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ก่อนสิ้นอัสสาสะ ทรงรับสั่งว่า เราทั้งหลายต่างมีเวรร่วมกัน ก็ควรจะให้อโหสิกรรมแก่กันซะ พระวิญญาณของพระองค์ จะได้ไปสู่สุคติสุข กากี สิ่งที่มันแล้วมา ก็ให้มันแล้วไป เชื่อพี่เถอะ
เป็นสุขเป็นสุขเถิดราชัน จงรักษาตนให้พ้นจากเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงเถิด กากีขออโหสิ
ท่านทั้งหลายชายหญิงเชิญทิ้งชั่ว สงวนตัวสงวนศักดิ์รักสุด จริต สิ่งใดดีมีประโยชน์ปราโมทคิด สิ่งใดผิดสิ่งใดชั่วเชิญกลัว ไกล รัก ชาติศาสนามหากษัตริย์ รักฝึกหัดวิทยาอัจฉา สาย รักเวลาอย่าให้ลวงเป็นห่วงใย ถนอมใช้ให้เป็นคุณ หนุน นคร ช่วย กันเกลียดเกียดคร้านการแฉะชา ทั้งสูบฝิ่นกินสุราบาเบีย บอน สามัคคีปรีดาสถาวร เชิญรับพรทุกทุกท่านสราน เทิน